เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง สาธารณสุข ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และตัวแทนชาวบ้าน เข้าตรวจสอบฟาร์มปลูกกัญชาเอกชน ในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลสะเมิงเหนือ อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อหาสาเหตุที่มาของกลิ่น และเสียงที่ส่งผลกระทบต่อชุมชนมานานหลายเดือน พบว่ามีการใช้พัดลมขนาดใหญ่หลายสิบตัวดูดอากาศจากภายในโรงเรือนออกสู่ภายนอกตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านและเด็กนักเรียนภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ติดกัน จนครูต้องให้เด็กอยู่แต่ในห้องเพื่อลดผลกระทบ
ในส่วนของเด็กเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญเพราะมันอันตราย ถ้าได้รับสารตรงนี้มากๆเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าลูกผมจะเป็นเหมือนปกติทั่วไปหรือเปล่า สิ่งที่ผมอยากให้ทางบริษัทเนี่ยเขาเป็นส่วนของธุรกิจเนี่ยช่วยรับผิดชอบส่วนของสังคมนะครับ ก็คือช่วยแก้ปัญหานอกเหนือจากกลิ่นที่มันออกมาแบบฟุ้งกระจายเนี่ยให้มันลดลงหรือให้มันน้อยที่สุด หรือไม่ให้มันมีเลย
ฟาร์มปลูกกัญชาแห่งนี้ประกอบการโดยชาวต่างชาติร่วมกับชาวไทย ปลูกกัญชาสายพันธุ์จากต่างประเทศ ทั้งในโรงเรือนระบบปิดและระบบเปิด เป็นรุ่นรุ่นรุ่นละ 5,000 ต้น หมุนเวียนเก็บผลผลิตทั้งปี หลังเข้าตรวจสอบได้มีการประชุมร่วมกันกับผู้บริหารฟาร์มกัญชา โดยชาวบ้านในพื้นที่ได้เสนอปัญหาที่ประสบประกอบด้วย กลิ่น เสียง น้ำเสีย และควันที่เกิดจากการเผาวัสดุเหลือใช้จากฟาร์มกัญชา โดยมีปลัดอำเภอสะเมิงเป็นคนกลางในการเจรจา เบื้องต้นทางฟาร์มกัญชา รับปากจะดำเนินการล้อมรั้วสูง 3 เมตร พร้อมกับแก้ไขพัดลมเพื่อลดกลิ่นและเสียง ส่วนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จะติดตั้งเครื่องปรับอากาศและเครื่องฟอกอากาศ เพื่อลดผลกระทบให้กับเด็กและครู
ฟอกอากาศติดแอร์ให้เด็กๆ ให้เขาอยู่ในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ และเราจะทำผนังกั้นก็คือเหมือนเป็นกำแพงกั้นขึ้นมาให้นะคะ เพื่อป้องกันในช่วงหนึ่งในช่วงของตัวฟาร์มนะคะ
ในขั้นตอนต่อไปก็อยู่ในส่วนของการที่จะดำเนินการแก้ไข แล้วก็ในส่วนของคณะกรรมการระดับอำเภอที่แต่งตั้งโดยท่านนายอำเภอก็จะเข้ามาติดตามนะครับว่าในข้อตกลงที่ได้ทำกันไว้เนี่ยได้ดำเนินการเป็นไปตามข้อตกลงหรือไม่ แล้วก็มาสอบถามพี่น้องชาวบ้านว่ามีความพึงพอใจนะครับ แล้วก็ยังมีผลกระทบต่อในสิ่งที่กระทบต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนอีกหรือไม่
การเจรจาแก้ไขปัญหาและผลกระทบจากฟาร์มกัญชาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นผลกระทบจากการนำเสนอข่าวของสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ที่สะท้อนปัญหาและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนอย่างต่อเนื่อง จนนำไปสู่การแก้ไขปัญหาร่วมกัน สงกรานต์เครือบุญ ไทย PBS รายงาน